ที่สามสิบเก้า ทำอะไรหรือข้าก็จะฆ่าเจ้าอย่างไงแหละไอ้ตัวปัญหา ไร้สาระข้าสร้างปัญหาอะไร ยังจะบอกว่าไม่ได้สร้างปัญหาอีก เจ้ารู้หรือไม่ว่าการสรรหาหมู่ในคืนนี้มุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังเจ้า อะไรนะ อะไรนะ พูดให้ชัดเจนหน่อยสิ ฮึ อธิบายอะไรอีก นี่เจ้า ไม่ว่าจะก่อนหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่อยู่ที่นี่ก็คือครอบครัว ครอบครัวไม่ทอดทิ้งกัน เจ้าหมาแก่คำพูดพวกนี้ เจ้าทำเป็นหูทวนลมหรือ ฮีให้ตายเถอะ ไป เข้าไปคุยกันข้างในเถอะ คนคนนั้นบอกว่ามันเป็นเพราะฉันคงไม่ใช่ ฮึไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเป็นเพราะเจ้าจริงๆ ก็ไม่มีใครตำหนิเจ้าหรอก เจ้าคือครอบครัวของข้านะ พี่สาว ฮะ ขอบคุณนะ หึพูดมาเถิด เกิดอะไรขึ้น ถามโมฮาสิว่าเขาเห็นอะไร ก็ก่อนที่ข้าจะหนี ข้าได้ยินว่า พวกเขากำลังตามหาผู้หญิงผมยาวสีแดง บอกว่าตกลงมาจากหน้าผา เอ๊ะ เจ้าฟังสิ ใครไม่รู้บ้างว่าเจ้าพาผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำ ไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใคร เจ้า ท่านคนนี้ รู้หรือไม่ว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร ข้า ข้าวิ่งหนี ข้ารีบวิ่งหนี จึงไม่กล้ามองอย่างละเอียด คนที่ไล่ล่าเจ้าก่อนที่จะตกลงมาจากหน้าผาคือใครกันแน่ คนในวิหาร อะไรนะ?